ตอนนี้ก็อยู่กับน้าโอ๊ตนะครับ ในงาน Motor Expo นะครับ สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ สี่สิบ แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาดูเรื่องของรถบ้าน Motorhome ของ Carryboy กันนะครับ ตอนนี้คือเป็นที่โด่งดังของในโลกโซเชียลมาก คือ search คำว่า Carryboy Motorhome เมื่อไหร่นะ จะขึ้นมาเลยทั้ง Toyota ทั้ง Mitsu นะครับ ทั้ง Revo นะ คือแบบขึ้นเยอะมาก มีรีวิวให้ดูเยอะมากๆนะฮะ วันนี้ของ Carryboy เองเนี่ยแยกออกไปด้วยกันทั้งหมด สาม บูธนะครับ บูธที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นเรื่องของ Toyota Champ ตัวใหม่นะ ซึ่งตอนนี้แบบฮิตดังมาก ตัวที่สองนะครับก็เป็นของ Mitsubishi All New Triton ตัวนี้ก็เพิ่งปล่อยไปเมื่อวานนี้เองนะฮะ แล้วก็เราก็ไปดูในงานของ Star Camp มาด้วยนี่ วันนี้เรามาใครสนใจนะก็มาจับจองกันที่ได้งาน Motor Expo กันเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับก็คือบูธของ Carryboy โดยตรงนะฮะจะอยู่ทางด้านโซนด้านหลังนะครับ จะเป็นโซนของ Accessory นะฮะทางด้านนี้นะครับ ก็สามารถมาชมนะฮะ หรือว่าใครดูรีวิวเยอะแล้วนะ ก็มาสั่งจองกันได้เลยนะฮะ ลองไปดูทางด้านมิตซูก่อนก็ได้ toyota ก่อนก็ได้ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะฮะติดตามน้าโอ๊ตไว้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปเดินชมงานกันครับ